เชิญ เอา เจ๊ ทำไมเดินปาดหน้าหาเรื่องอ่ะเจ๊ เชิญทำอะไรลูก ลูกกำลังดมอะไรอยู่นะ ดมของตัวเองเนี่ย มันหอมหรือมันยังไง มันแสบ แล้วโซ่พันขาตัวเองนะเชิญ เชิญลูก ต้องอยู่ห่างๆเขาไว้นะ อยู่คนเดียว ไม่กล้าเข้าใกล้นะ แล้วก็จับนมตัวเองบิด เฮ้ยบิวอารมณ์แป๊บนึง อากาศร้อนน่าดูครับเดี๋ยว ชื่นนะเป็นไรนะ แล้วก็ขี้แข็งแล้วก็ไม่แข็ง น้ำไม่ค่อยไหลนะวันนี้ อ่ะไหลนะ อ่ะชื่น เชิญ สายมันตึงแล้วนั่นน่ะ ขี้ดื้อเนี่ย ดูนะครับหลังเริ่มขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เริ่มอ้วนตะปุงแล้ว อัปเดตโลกใหม่หน่อยนะครับ อัปเดตโลกใหม่ก็คือ นี่ฮะ ช่างไป บ้านน้องดาวอยู่ อิ่มยังเช่น ผมก็ ไม่กล้า เข้าใกล้เขามากเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้อง คิดว่าสัตว์หน้าขนครับ ไอเราอะ รักเขาอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ คิดไงกับเรานะ แต่ถ้าแม่เขาผมจับมา ตั้งแต่เด็ก ผลบัวบานยังไม่ออกนะครับน่าจะประมาณเย็นๆเดี๋ยวค่อยไอชื่น ดูนะมันจะปล่อยผมไหมป้า เฮ้ย ป้าน่ะ โอ้โหมึนมากครับ นี่มันมึนนะช้างมึนนะนี่เฮ้ย ป้า ชื่น ป้า เหลือแม่เหลือแม่ เอาแม่จับกินเองดีกว่า อากาศร้อนนะครับวันนี้ แต่ว่าอยู่โรงเก่าไปก่อน นั่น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  แต่ละตัว เจ๊กับชื่นมองหน้ากันละ เจ๊บอก ลูกเจ๊ ชื่น ดูหน้าตานี่ไม่ได้กลัวอะไรเราเลยนะ ถ้าทำหน้ากวนใส่อีก เจ๊สั่งสอนลูกหน่อย ฉันก็พูดไม่ได้เหมือนกันล่ะ นี่เห็นเปล่ายาก มันมึน อืม อืมอืม อืม สมมติว่าผมทำเสียงดังอ่ะทุกคนก็อย่า ระแคะระคายใจนะครับ เราเปล่งเสียงออกไปประมาณว่าถอย ถอย ว่าถอยถอย เพื่อให้เขาแบบ เกรงใจบ้างนะ แต่พูดว่าถอย ถอย ถอยครับทหารก็ยังทำเสียงดังเลยทหารอะเพื่อเป็นการปลุกระดมจิตใจ เกี่ยวกันไหมครับ ช้างนะครับไม่ใช่ทหาร <laughs> ต้องทำเสียงดังๆไว้ เพื่อให้เขาเกรงเราบ้างนะทำเสียงค่อยชื่นใจสวัสดีหน่อยลูก ชื่นใจสวัสดีหน่อย ชื่นใจ ชื่นใจ เงียบกิ๊บนะครับ ชื่นใจ เอาเร็วนอนลงเร็ว นอนลงนอนลง นอนเล่นหน่อยลูกเร็ว เดี๋ยวผลตรวจบัวบานจะ เอาให้ดูวัน ตอนเย็นวันนี้ตอนเย็นนะครับตอนนี้อากาศร้อนครับต้องฉีดน้ำ ผมนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่ หน้าผมมันตกมันหน้าผม อย่าไปซีเรียสนะผม ไปหน้าเป็นสิ่งของนอกกายนะครับ ค่อยๆรักษาไป เอาชื่อ เสกเมื่อเช้าส่งเสกไปโรงเรียนรอดูคลิปเสกไปโรงเรียนได้ครับ มาลงมาลงมาลงลง มาลงมาลง นอนเลยนอนลงเออ มาลงนอนลง เฮ้ยเนาะ สันหลังโก่งเลยเดี๋ยว เอ๊ะกลับกล้องหน่อยเนี่ย ทำไมใส่เสื้อสีนี้อันนี้เป็นชุดนอนนะครับ ยังไม่ได้ อาบน้ำเลย โอ้ชื่อเองทำน่ากลัวร้ายเองนะ ช้างพอโตมามันก็ ความรู้สึกมัน ดูน่ากลัวครับเพราะว่าตัวเขาตัวใหญ่ เชิญ โอ้ยเนาะ อุตส่าห์คลายร้อนให้นี่ยังมาโวยวายนะเชิญเอง เฮ้ยเจ้า ยาได้ฉีดหรือยาได้ พอมึงได้นี่ พอมึงได้ นั่น ดูทำใส่เราดิ กูจะตีเด็กคนนี้กันหน้ามันดื้อแถมฮะ ขู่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  ฟาดด้วยสายยางเด้อเอง ทำใส่เสย แต่บัวยังไม่เคยทำใส่อะนี่ฮะ โอ้ท่านี้เหมือนกัน เจ๊ะท่านี้เหมือนกันเลย ต้องรู้จัก ทีเข้าทีออกนะครับไม่ใช่จะพรวดพลาดเข้าไปเลย ไม่เคยได้เลี้ยงไม่รู้นิสัยเหมือนไอ้บัวนะ บัวกับเจนี่ เรายังพอรู้ชื่อนี่ ไม่รู้เลย ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงครับ มันต้องได้ขี่กันบ่อยๆครับได้ขี่ได้สัมผัสกัน ผมเนี่ยจะเป็นประมาณ ดูเขาไกลๆเฉยๆ ให้ขี่กล้าไหมกล้านะครับ กล้าขี่อยู่ แต่ว่าก็ต้องมีคนเดินตามด้วย สัก เดือนสองเดือน ให้เขายอมเรา นี่เขาไม่ได้ยอมเราเลย ที่เขาไม่ กล้านู่นกล้านี่คนเยอะ เลยก็รู้เหมือนกันคนเยอะ แต่ถ้าอยู่คนเดียวต้องระวังนะครับ เสกไปเรียนแล้วรอดูคลิปได้นะครับ ท่าน FC ทุกคนดูคลิปมาก็จะรู้แล้วว่าช้าง ท่าทางเป็นยังไง แต่สังเกตว่าวันนี้ผมไม่เข้าไปใกล้ชื่นนะ ถึงรัศมีเขานะ ตอนนี้เขากำลังคึกอยู่ เสกไปเรียนแล้วครับเอา กล้องเอา iPad ให้ไปดูซิว่าเขาจะกล้าถ่ายวิดีโอมาไหม แต่ถ้าเขาไม่ถ่ายมาก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะเขารู้สึกอายนะ แรกๆก็ไม่อายนะอยู่บ้านนะพอไปถึงโรงเรียนแล้วรู้สึกสั่นเขาบอก ตื่นเต้นยังไงไม่รู้ มันก็หลายๆอย่าง เฮ้ย อย่านะอย่านะ อารมณ์กำลังขึ้นนะนี่ โอ้พี่น้องกัน ปั๊บเรียบร้อยครับ เอาค่าเหาค่าเห็บค่าเหาไป โอ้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  สแลนไปใส่นั่นนะโอ้ เจโสนี่ แกโทรมาทุกวันแล้วครับโทรมาถามลูกสาวแกเนี่ย มีใครโยนหญ้าให้ลูกสาวยัง เป็นห่วงลูกสาวนอนทับขี้ตัวเองอีกโอ้โห โอ้ยเนาะ แต่อันนี้เขาจะเล่นกายกรรมได้เยอะกว่านะ หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นั่นแหละ ควานไปกินข้าวครับ อย่านะชื่นอย่านะ ตบมานี่กระเด็นทั้งคนทั้งโทรศัพท์เลยนะ แต่อยู่ไกลๆก่อน คนไม่เยอะไม่กล้าเข้าไปนะครับ เอาว่าไงเจ๊ เจ๊ได้กินน้ำเหรอ หรือเจ๊ร้อนไหม เจ๊บอกฉันไม่ร้อนไม่ต้องการเดี๋ยวเอาแค่ผมเจ๊ เอาแค่ผมเจ๊พอไม่เอาเยอะ แบบให้มันคลายร้อนอ่ะเจ๊ เขาห้ามมั้งนะครับเขาก็ ห้ามเอาวัวควายเข้ามานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บางคนก็บอกว่าห้าม เลี้ยงได้แต่ห้ามเอาไปปล่อย นะครับ อะไรของเจ๊นี่ เลี้ยงได้แต่ห้ามเอาไปปล่อย นะฮะ แล้วแต่นโยบายของ ผู้จัดการแต่ละคนครับ เห็นสมควรโอ้แดดมาแล้ว ของบัวบานนะครับตอบลงอันใหม่นะจะเป็น มีระบบแบบสปริงเกอร์อยู่ข้างบนนี้แหละ เวลาร้อนก็จะปล่อยน้ำลงมาครับ ฟีดแบบเป็นละอองน้ำ อภินันทนาการจาก FC นะผม อะ อะไรเจ๊คุณน่ะคุณจะกินคุณก็ไม่กินน่ะคุณมาทำอะไรนี่ฮึ คุณจะกินหญ้าหรือเจ๊ เจ๊ร้อนครับเจ๊ร้อน เจ๊บอกฉันร้อนสปาให้ฉันหน่อย เอ้า ดูเหมือนพี่กับน้องเหมือนกันเลยห่างกันประมาณ2 ปีนะครับว่าชื่น8 เดือนก็ท้องบัวบานละ ดูแต่เขาแบบหลังเขาแบบคดงอได้หลายเยอะมากอะ ดูโอ้ย ท่าอะไรเนี่ย ดำนะฮะมาแรกๆตัวไม่ค่อยดำ เอาละครับทายาทครับ ดึงหางตัวเองครับผมแล้วก็ดมจิมิตัวเองโอ้โห ดมไปแล้วสูดเข้าไปเต็มปอดเลยครับผม จับแล้วก็สูดเข้าไปเต็มปอดครับ มันเป็นยังไงฮะรสชาติอะแซ่บ เขาดึงห่างตัวเองนะไม่ได้ไปตัดเขานะเชือกนี้ เขาดึงห่างตัวเอง อย่านะชื่นเอ็งอย่า โอเคนะครับเดี๋ยวผมไป อาบน้ำก่อน หน้าผมนี่ มันแผลบแล้วตกมันแล้ว สวัสดีครับ